สวัสดีค่ะ ครูตันหยงร้องเพลง .com นะคะหนึ่งในทีมครูสอนร้องเพลงจากร้องเพลง .com ค่ะ ใครที่รักในการร้องเพลง แต่ว่ามีปัญหาในเรื่องของความไม่มั่นใจในตัวเอง ไม่กล้าแสดงออก ไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยเหมาะกับเพลงแบบไหนนะคะ หรือแม้แต่การร้องเพลงที่ชอบร้องเพลงมากๆ แต่ว่าร้องเพลงไม่ตรงคีย์ก็ไม่เป็นไรเลยค่ะ ครูตันหยงสามารถฝึกฝนแล้วก็พัฒนานักเรียนได้ค่ะ แต่สำหรับใครที่ไม่มีพื้นฐานนะคะ ครูตันหยงก็สามารถสอนนักเรียนได้ตั้งแต่การร้องเพลงเบื้องต้นเลยค่ะ แต่ถ้าใครที่มีพื้นฐานดีอยู่แล้ว เราสามารถมาเรียนรู้และต่อยอดกันได้ที่นี่เลยค่ะ ครูตันหยงสามารถสอนนักเรียนได้ตั้งแต่ในเรื่องของการแสดงออกทางด้านอารมณ์ เพื่อการร้องเพลงอย่างมืออาชีพและเป็นศิลปิน สามารถดึงตัวตนของนักเรียนออกมาได้อย่างโดดเด่นไม่ซ้ำใครค่ะ แนวเพลงที่ครูตันหยงสอนนะคะ ครูตันหยงสามารถสอนได้ทั้งไทยสากล ลูกกรุง ลูกทุ่ง เพลงป๊อปจะเพลงละครก็ได้เหมือนกันนะคะ และแอบกระซิบเบาๆว่าเพลงไทยเดิม เพลงลูกทุ่งอีสานครูตันหยงก็สอนได้เหมือนกันค่ะสำหรับนักเรียนคนไหนนะคะ ที่สนใจเรียนร้องเพลงกับครูตันหยง สามารถแอดไลน์เข้ามาได้ที่แอดร้องเพลงได้เลยนะคะ เราจะมาเรียนรู้และพัฒนาในสิ่งที่เรารักไปพร้อมกันค่ะ ไว้เจอกันนะคะ